วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานภัตตาหารถวายคณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่นิสิตและพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่สามสิบเอ็ดมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้และขอถวายพระพร ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยาจงอภิบาลรักษาสมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักชัยแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัฐิติกาลเทินนี้มีคณะท่านเจ้าภาพที่ร่วมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลประกอบด้วยโครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่สามสิบเอ็ดบริจาคปัจจัยค่าภัตตาหารเพลวันละ ห้าพัน บาทระหว่างวันที่สองพฤษภาคมถึงวันที่เจ็ดมิถุนายนเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่คณะพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่สามสิบเอ็ด คณะที่สองพระธรรมทูตกลุ่มที่หนึ่งประกอบด้วยคุณฉลองคุณพันทองลิ้มเรืองโรจน์พระมหาเสกสรรสุเมโทพระธรรมทูตกลุ่มที่สองเป็นเจ้าภาพเช้าถวายพายเบอร์เกอร์คิงจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบชิ้นถวายไก่ เค เอฟ ซี จำนวนสามร้อย รูปทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครอบครัวและหน้าที่การงาน คณะที่สามประกอบด้วยพระธรรมทูตกลุ่มที่หนึ่งอาสาสมัครยุวชนต้อนรับระดับโลกวัดพระธรรมกายเป็นเจ้าภาพถวายครัวซองแฮมชีสจำนวนสองร้อยห้าสิบชุดทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและสมโภชเนื่องในโอกาสที่สำเร็จการศึกษาเป็นพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่สามสิบเอ็ดคณะที่สี่พระมหาจงกลอธิปัญโยรองศาสตราจารย์ดรกฤษศรียอาจผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริการสังคมเป็นเจ้าภาพบริจาคปัจจัยค่าภัตตาหารเพลจำนวน สามพัน บาทเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวคณะที่ห้าคุณชัดชยาคุณดารากรทวินันท์คุณเวียงแก้วปฐมวงศ์คุณธนบดีปฐมวงศ์คุณขวัญฤดีศรีบุรินทร์คุณมุสิตาอินป้านบริจาคปัจจัยค่าภัตตาหารเพลตลอดเดือนมิถุนายนจำนวน หนึ่งหมื่น บาทคณะที่หกคุณวุฒิพงศ์คุณชยาดาคุณชานิกาคุณอรินทร์เกลี้ยงบัวคงเป็นเจ้าภาพถวายส้มสองร้อยกิโลกรัมกับนมจำนวนสองแพ็คหกแพ็คขออภัยจำนวนหกแพ็คบริจาคปัจจัยค่าภัตตาหารเพลตลอดเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งหมื่น บาททำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครอบครัวและหน้าที่การงานคณะที่เจ็ดมูลนิธิโพธิวรรณาโดยแม่ชีณัฐยาวันเปรมสกุลประธานมูลนิธิโพธิวรรณาพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์บริจาคปัจจัยค่าภัตตาหารเพลประจำเดือนพฤษภาคมจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถ้วนคณะที่แปดคุณวิราวีรยุทธ์วานิชกมลนันท์คุณสายฝนเหลาสะอาดคุณนิพนธ์คุณสุรภายอดคำปันร้านกรุช่างทองโบราณเป็นเจ้าภาพบริจาคปัจจัยเดือนมิถุนายนสอง จำนวน หนึ่งห หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาททำบุญอุทิศให้กับเทวดาประจำตนและบรรพบุรุษที่ล่วงลับแล้วคณะที่เก้าคุณแม่ผ่องศรีนางพัฒนาศรีนางสาวโชติสายายชัยยันบูลพลเรือตรีหญิงสุชาวดีจาตุวัฒน์พระสิริชัยพัฒโกเป็นเจ้าภาพบริจาคปัจจัยอาหารเจตลอดเดือนมิถุนายนจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านมาณโอกาสนี้ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยะถา โย วิวัจจันตุสัพพะโร โก เวนัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที กายุโกภวะอภิวาม
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา